เฉลิมชนเทพรัตน์จลัดล่า มิ่งบุญญาแห่งแผ่นดินปิ่นสมัย มิ่งมงคลจลัดล้ำน้ำพระทัยด้วยดวงใจเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารพนักงานและสมาชิกบริษัท My Cable TV จำกัด
จังหวัดพะเยา มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สองแห่ง แห่งแรกคือขุนน้ำแม่ปืม เป็นต้นน้ำตามธรรมชาติ ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ปืม และป่าแม่พุง อำเภอแม่ใจ ขุนน้ำแม่ปืมเกิดจากน้ำที่ซึมซับในดินและชั้นหินบริเวณดอยด้วน ตาน้ำบริเวณนี้จะผุดออกจากหินตลอดปี แล้วไหลลงมาตามลำห้วยต่างๆ มารวมกันบริเวณที่เรียกว่า หาดสองแควขุนน้ำแม่ปืม ปี 2525 มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ปืม ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร กักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในการเกษตร ประชาชนในพื้นที่เชื่อสืบทอดกันมาว่า ขุนน้ำแม่ปืมเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ ที่ผ่านมาใช้น้ำประกอบพิธีพลีกรรมในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เนื่องจากขุนน้ำแม่ปืมอยู่ในป่าและภูเขาสูงชัน จึงยังคงความสมบูรณ์ตามธรรมชาติจนปัจจุบัน แหล่งน้ำสำคัญอีกแห่งในจังหวัดพะเยา คือน้ำตกน้ำคะ หรือน้ำคะ อยู่ในเขตบ้านปางค่าเหนือ หรือบ้านน้ำคะ ตำบลผาช้างน้อย อำเภอปง เกิดจากภูเขาสองภู คือภูลังกาและภูเทวดา ซึ่งเป็นยอดดอยสูงถึง 1,720 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง สูงที่สุดในเทือกเขาสันปันน้ำไทยลาว เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำยม มีลำห้วยน้อยใหญ่หลายสายไหลมารวมกัน เกิดเป็นต้นกำเนิดน้ำคะ มีบ่อน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ที่ชาวอำเภอปงถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เคยใช้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำ และเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อครั้งพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 และ 5 ธันวาคม 2554
มาถึงจันทบุรีต้องแวะพัก P2P Resort รีสอร์ทบรรยากาศธรรมชาติใจกลางเมืองจันทบุรีในรูปแบบเก๋งจีน เปิดบริการห้องพักรายวัน พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกทีวีแอร์ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่น มีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ให้คุณลูกค้าเลือกตามความต้องการ รับจัดงานเลี้ยงงานสัมมนางานแต่ง และงานสังสรรค์ต่างๆ P2P Resort ห่างจากแยกเขาระยาประมาณ 1.3 กิโลเมตร ห้องพักราคาเริ่มต้นเพียง 700 บาทต่อคืน คิดจะพัก คิดถึง P2P Resort สนใจสำรองห้องพักโทรศัพท์ 091 003 3021 065 575 6562 บริหารงานโดยคุณกิต P2P Resort
จันทบุรีจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทย เมืองจันทร์พันปีวิถีไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมาคมกีฬายูโดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดแข่งขันยูโดยุวชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย และประชาชนชิงแชมป์ประเทศไทย ที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จันทบุรี 2-5 เมษายนนี้ ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันที่ 3 เมษายน 2562 เมื่อวานนี้นะคะ หลายพื้นที่ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะเช่นเดียวกันกับจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็มีการจัดงานเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยนะคะ เมืองจันทร์พันปีวิถีไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อค่ำวานนี้นะคะที่อาคารเทพพิรมวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชน ร่วมกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี 2562 ภายใต้แนวคิดเมืองจันทร์พันปีวิถีไทย พร้อมทั้งมอบรางวัลเพชรวัฒนธรรมถิ่นบูรพาเพื่อเป็นการยกย่องบุคคลนะคะที่ทำคุณประโยชน์ต่อท้องถิ่นชุมชน ด้านการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชุมชน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีซึ่งก็ได้มีการพิจารณานะคะคัดเลือกซึ่งปีนี้ค่ะมีด้วยกัน 4 สาขา ก็คือสาขาทัศนศิลป์ สาขาภูมิปัญญาชาวบ้าน สาขาศิลปะการแสดง และสาขากีฬาและนันทนาการหลังจากนั้นนะคะวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดจันทบุรีก็จัดให้มีการแสดงเทิดพระเกียรติรำถวายพระพร การแสดงโขนสดเรื่องรามเกียรติ์และการแสดงศิลปะวัฒนธรรม น้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งงานวันอนุรักษ์มรดกไทยภายใต้แนวคิดเมืองจันทร์พันปีวิถีไทยจัดขึ้น 3 วันนะคะในงานก็มีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้านศิลปะวัฒนธรรม การศึกษา ศิลปะและภูมิปัญญาท้องถิ่น การละเล่นเด็กไทยลานวัฒนธรรม สาธิตอาชีพ การออกร้านจำหน่ายอาหารพื้นถิ่น ร้านค้าชุมชน อาหารถิ่นจันทบูรณ์กว่า 50 ร้านค้าซึ่งก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างก็ให้ความสนใจแต่งกายชุดไทยเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ก็ถือว่าเป็นการจัดงานนะคะที่ส่งคุณค่าที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะได้เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยการแต่งกายย้อนยุคนะคะเข้าไปเที่ยวชมงานถือเป็นการสืบสานมรดกวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะคะก็ได้นำส่วนราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนนะคะปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2562 แสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่บริเวณพื้นที่ปลูกป่าชายเลนบ้านบางสะเก้าหมู่ที่ 4 ตำบลบางสะเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีนะคะได้มีการจัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน ซึ่งเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพลเรือโทณรงค์สิทธินันท์ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นประธานพร้อมด้วยนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนประชาชนนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนร่วมปลูกป่าชายเลนในพื้นที่แปลงอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านบางสะเก้าสนองแนวพระราชสาวนีอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติฟื้นฟูระบบนิเวศสร้างความมั่นคงทางธรรมชาติและร่วมกันปลูกต้นโกงกางสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของป่าชายเลนที่ไม่ได้มีต่อระบบนิเวศฝั่งเท่าชายฝั่งเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นแนวทางนะคะในการป้องกันธรรมชาติที่ช่วยรักษาแนวชายฝั่งทะเลไม่ให้ถูกกัดเซาะโดยคลื่นลมและก็กระแสน้ำชายฝั่งดังนั้นในการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างเครือข่ายการอนุรักษ์ป่าชายเลนด้วย ก็นับว่าเป็นกิจกรรมสำคัญนะคะที่เรานะคะจะได้ร่วมมือกันในการปลูกป่าชายเลนเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มพื้นที่ป่านะคะเพื่อเป็นการป้องกันการกัดเซาะจากน้ำด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะคะได้ร่วมกันกับเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะคะถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้จัดโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่สำหรับพระภิกษุและผู้ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรโดยมีนายวิทูรศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกล่าวต้อนรับและขอบคุณหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ที่มาให้บริการช่วยเหลือสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ยากไร้และผู้สูงอายุที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงและไม่สามารถเดินทางไปรักษาในสถานบริการอำนวยความสะดวกทางด้านทันตกรรมที่สะดวกรวดเร็วมีสุขภาพฟันที่ดีทั้งการบริการถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนโอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่ขอรับนะคะของรัฐและก็ภาคเอกชนที่สนับสนุนการจัดโครงการหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้ด้วย พักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาติดตามลูกเสือค่ะซึ่งเขามีการจัดอบรมบุคลากรการลูกเสือนะคะในหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ถ้าคุณค้าขายหรือทำงานออฟฟิศ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา เป็นพยาบาล หรือเป็นดารา ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร แค่เสียภาษีเงินได้ คุณก็มีสิทธิ์บริจาคเงินให้พรรคการเมือง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแสดงเจตนาในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยพัฒนาพรรคการเมือง กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
การฉายแสงหรือรังสีรักษาเป็นการรักษาหลักของโรคมะเร็งที่ทำให้มีโอกาสหายเพิ่มขึ้น 5 เท่าในมะเร็งบางชนิด แต่ผู้ป่วยภาคตะวันออกครึ่งหนึ่งต้องรอคอยการฉายแสงมากกว่า 6 สัปดาห์เพราะสามารถฉายแสงได้เพียงแห่งเดียวคือจังหวัดชลบุรีทำให้มะเร็งโตและแพร่กระจายจนไม่สามารถรักษาให้หายขาด ดังนั้นต้องมีศูนย์รักษาโรคมะเร็งแห่งใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี ขณะนี้ตึกสร้างเสร็จแล้วแต่ยังขาดเงินอีก 84 ล้านบาทเพื่อซื้อเครื่องฉายแสงเครื่องแรก จึงขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการผ้าป่ามหากุศลในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราชจำนวน 84,000 กองกองละ 999 บาทเพื่อทำให้เกิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี มะเร็งรักษาให้หายได้ถ้าได้รับโอกาสในการรักษา พวกเรามาร่วมมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวภาคตะวันออกด้วยกันนะครับ
กลับมาติดตามชมข่าวในช่วงที่ 2 ของ My News นะคะคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของการอบรมลูกเสือนะคะซึ่งทางสโมสรลูกเสือระยองนฤมิตค่ะจัดให้มีการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือนะคะในหลักสูตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือชั้นความรู้ทั่วไปนะคะแล้วก็หลักสูตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญชั้นความรู้เบื้องต้น ที่ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสโมสรลูกเสือระยองนฤมิตได้จัดฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือหลักสูตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือขั้นความรู้ทั่วไปและหลักสูตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นโดยได้รับเกียรติจากนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการซึ่งก็มีบุคลากรทางการลูกเสือในจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีจำนวน 159 คนเข้าร่วมโครงการโดยใช้หลักสูตรของสำนักงานลูกเสือโลกและตารางการฝึกอบรมของสำนักงานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาตินะคะมาเป็นแนวทางในการฝึกอบรมและก็เป็นการอยู่ค่ายพักแรม 4 วัน 3 คืน สำหรับโครงการนี้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-4 เมษายนนะคะเพื่อเป็นการน้อมนำพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติเพื่อให้บุคลากรทางการลูกเสือนะคะได้มีความรู้ความเข้าใจในวิธีการฝึกอบรมลูกเสือและก็สามารถวางแผนกำหนดการฝึกอบรมลูกเสือได้และเพื่อให้บุคลากรทางการลูกเสือนะคะสามารถบริหารงานในกองทุนลูกเสือของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังเป็นพื้นฐานแก่ผู้กำกับลูกเสือในการฝึกอบรมขั้นความรู้ขั้นสูงต่อไปด้วย จากเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการเป็นลูกเสือนะคะมาดูทางด้านการกีฬากันบ้างค่ะซึ่งทางด้านสมาคมกีฬายูโดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็ร่วมมือกันกับจังหวัดจันทบุรีจัดการแข่งขันยูโดยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศประเทศไทยครั้งที่ 23 นะคะแล้วก็การแข่งขันยูโดประชาชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 9 ประจำปี 2562 นะคะซึ่งก็จะจัดขึ้นที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จันทบุรี 2-5 เมษายนนี้ค่ะ ที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีสมาคมกีฬายูโดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีจัดพิธีเปิดการแข่งขันยูโดยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศประเทศไทยครั้งที่ 23 และการแข่งขันยูโดประชาชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 9 ประจำปี 2562 นายคมจักรถาวรวิริยะนันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีก็ได้กล่าวต้อนรับคณะนักกีฬานะคะที่ร่วมเดินทางมา ร่วมการแข่งขัน โดยมีทางด้านดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน และนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันยูโดยุวชนเยาวชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 23 และการแข่งขันยูโดประชาชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 9 มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากสถาบันต่างๆทั้งหมด 45 ทีม เป็นนักกีฬา 599 คน และเป็นผู้ฝึกสอน 39 คน คณะกรรมการผู้ตัดสิน 65 คน รวมแล้วนะคะ 703 คนสำหรับการจัดการแข่งขันยูโดในครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะคะของการจัดการแข่งขันกีฬาระดับประเทศ ที่จัดอยู่ในส่วนของภูมิภาค และก็ยังเป็นการขับเคลื่อนงานแบบประชารัฐ ภาคประชาชนเพื่อเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นโดยในห่วงของการจัดการแข่งขันยูโดชิงแชมป์ประเทศไทยในระหว่างวันที่ 2-5 เมษายนนี้นะคะ จะจัดให้มีการแข่งขันทั้งประเภทยุวชน อายุไม่เกิน 10 ปี 12 ปี 14 ปี 18 ปี และประชาชนทั่วไป โดยจังหวัดจันทบุรีสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีก็ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันยูโดชิงแชมป์ประเทศไทยที่ได้เตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวนักกีฬาผู้ควบคุมทีมและผู้ปกครองที่เดินทางเข้ามาร่วมการแข่งขันซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่จะช่วยส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงของฤดูผลไม้ที่ออกสู่ตลาดให้ได้รับให้เป็นการต้อนรับผู้ที่มาร่วมการแข่งขันยูโดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้ด้วย คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะคะนอกจากจังหวัดจันทบุรีจะได้รับโอกาสนะคะในการเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันยูโดในระดับประเทศแล้วนะคะยังเป็นโอกาสของพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ได้นำผลผลิตนะคะออกสู่สายตาของเหล่าทัพนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะได้เป็นการเปิดกว้างนะคะเกี่ยวกับผลไม้เมืองจันทร์ค่ะ ส่วนในช่วงนี้ค่ะเรายังคงต้องเจอฝนฟ้าที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าอิทธิพลที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนนั้นยังคงมีอยู่ติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดเป็นบางพื้นที่ในภาคเหนือ และก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงมีฟ้าผ่าก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงอันตรายจากฟ้าผ่าเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยสำหรับภาคใต้ค่ะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้นะคะระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงไว้ด้วย ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะปกคลุมประเทศเมียนมาและภาคเหนือทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลสำหรับภาคใต้ค่ะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมนะคะก็ทำให้ภาคใต้นั้นยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ช่วงนี้คงต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็การเดินทางต้องเพิ่มความระมัดระวังกันให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของ My News แล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมพรุ่งนี้เวลาเดียวกันกลับมาพบกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพนายสุนทรคุ้มเกล้าวิริยะได้เสียชีวิตลงแล้วตั้งศพณวัดปากคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีในวันที่ 30 มีนาคมถึง 3 เมษายน 2562 เวลา 20 นาฬิกาสวดพระอภิธรรมทุกคืนวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2562 เวลา 13 นาฬิกามาติกาบังสุกุลเวลา 14 นาฬิกาประชุมเพลิงณเมรุวัดปากคลองกุ้งเจ้าภาพขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานและขอเรียนเชิญร่วมพิธีฌาปนกิจด้วยความเคารพนับถือภรรยาบุตรธิดาญาติพี่น้องพร้อมบุตรหลานเป็นเจ้าภาพ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพนางเชื่อมถาวรศาสตร์ได้เสียชีวิตลงแล้วตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดตะป่อนน้อยวันที่ 2-5 เมษายน 2562 เวลา 20 นาฬิกาสวดพระอภิธรรมทุกคืนวันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2562 เวลา 13 นาฬิกาพิธีสวดมาติกาบังสุกุลประชุมเพลิงณเมรุวัดตะป่อนน้อยธิดาและหลานๆเจ้าภาพ
ชีวิตยุคดิจิตอลก็มาพร้อมกับไลฟ์สไตล์แบบ mobile เรื่องไฟฟ้าก็ digital on mobile แล้วเช่นกันค่ะ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็รู้ได้ไว เพียงแค่ Touch PEA Mobile Application ผู้ใช้ไฟทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปได้ เพียงเข้าไปที่ Apple Store หรือ Google Play Store พิมพ์ค้นหาชื่อแอป PEA Mobile เลือกติดตั้ง แค่นี้ก็ได้แอปมาใช้แล้วค่ะสำหรับการสมัครใช้ครั้งแรก แค่บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขบัตรประชาชน และรอรับรหัส OTP ที่ส่งมาทาง SMS ผ่านสมาร์ทโฟน ป้อนรหัส OTP จากนั้นกดยอมรับข้อกำหนด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแอปนี้ก็มีฟังก์ชันต่างๆ ดังนี้ค่ะ ตรวจสอบค่าไฟฟ้า แจ้งไฟฟ้าดับ เสนอแนะ ร้องเรียน สายด่วน จุดรับชำระ กิจกรรม ข่าวสาร สำหรับการตรวจดูค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ๆ ก็ Touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน PEA Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ PEA Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ
เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไปไม่มีวันจะขัดใจขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ